สวัสดีครับ วันนี้คุณได้ใช้โปร VIP ของบริษัท Top Up Tourist แล้วหรือยังครับ โปร VIP คือซิมโปรนะฮะที่ใช้กับสมาร์ทโฟนได้ ใช้กับเราเตอร์ได้นะครับ โดยที่โปรนี้นะครับคุณสมบัติก็คือคุณสามารถนะครับโทรไปปลายสายจะเป็นเครือข่ายอะไรก็ได้ โดยที่ไม่จ่ายตังค์เพิ่มแล้วนะครับ คือโทรแบบไม่อั้นนะฮะและที่สำคัญคือโปรนี้ซิมนี้นะครับสามารถเล่นเน็ตนะครับไม่ลด speed ไม่อั้นครับ โดยที่ซิม VIP นะครับเราจะเหมาจ่ายเป็นรายปีนะฮะซึ่งปีหนึ่งราคาเบามากครับ ผมบอกเลยว่าราคาต่อปีเบามากนะฮะเอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวอยากจะรู้ราคายังไงนะครับ คุณสอบถามไปที่สมาชิก Top Up Tourist ใกล้ตัวคุณได้เลยครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าเฉลี่ยต่อเดือนไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท เน็ตไม่อั้น โทรไปสายไม่อั้นกับซิม VIP นะครับ โดยที่เงื่อนไขก็คือว่าวันนี้คุณแค่มาเป็น member หรือเป็นสมาชิกกับ Top Up Tourist นะครับ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อโปรดีๆ อย่าง VIP Pro นะครับ และที่สำคัญก็คือวันนี้นะฮะใครที่มีเราเตอร์บ้านอยู่ ปกติแล้วตัวผมเนี่ยนะครับ จ่ายเราเตอร์ เวลาจ่ายเขาเรียกว่าจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตต่อเดือนเนี่ยกับเราเตอร์บ้านเนี่ยเดือนหนึ่งก็มีเฉียวเฉียวเจ็ดร้อยแต่ตอนนี้ผมแค่มีเราเตอร์ที่เสียบปลั๊กได้นะครับ แล้วก็ซื้อโปร VIP นะครับ ซื้อโปร VIP ไปใส่ตอนนี้นะครับ สัญญาณแรงมาก และที่สำคัญคือเราเตอร์นี้ผมชอบมากครับ สามารถต่อกับโทรศัพท์บ้านได้ ซึ่งผมไม่ได้จับโทรศัพท์บ้านมานานแล้วนะฮะ ดังนั้นนะครับตอนนี้นะครับเราสามารถโทรฟรีได้เลยนะครับ เนื่องจากเราเหมาจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็การปล่อยสัญญาณแรงมากๆนะครับ ดังนั้นตอนนี้เครื่องนี้ก็ใช้โปร VIP เราเตอร์นี้ก็ใช้โปร VIP นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโทรดูนะฮะ โทรเข้าโทรศัพท์บ้านนะครับ ผมไม่ได้ยินโทรศัพท์บ้านมานานแล้วนะฮะ นะครับ ก็จะโทรดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่า โอ้เสียงนี้ไม่ได้ยินนานมากเลยฮะ อีกสักเติร์ดหนึ่งอ่า นะฮะ เนี่ยนะครับผมจะบอกได้เลยว่าคุณลืมการจ่ายค่าโทรศัพท์ไปได้เลยครับ ดังนั้นนะครับ ผมถึงถามว่าวันนี้คุณได้ใช้โปร VIP ของบริษัท Top Up Tourist แล้วหรือยังครับ คุณสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับว่าการใช้การใช้โปรอย่างประหยัดได้คุณภาพสูง และคุณสามารถทำรายได้จากการที่คุณใช้ชอบเชียร์กับ Top Up Tourist ได้ครับ คุณสอบถามนะครับให้กับกับใครก็ได้ครับ ที่เป็นนักธุรกิจ Top Tourist ที่แชร์คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ